แล้วก็ไสกระปุวิธีหากินเด็กชาวบ้านผมมาแล้วคือรุ่นไหนไหนไหนรุ่นอะไร อืมีหลายตัวตัวละจะฟูจะฟูทำดักฟูเดีอยประทูอ้อยเลยประทูอ้มันมาอะไรกจับปะปูมันข้าวกินมันแห้งฮะ

ตีนั่นเนี่ยใส่เอาคู่หมดนายผ่านเลยจำมันไม่ตีกันมันจะไปตีกันนะคู่เกี่ยวแล้วคู่เกี่ยว,ลวเยวลยโอ้ไปบุกหอนเพื่อนมึงนะเอาไปแล้ว

เดินก,กมาวมเาเลือดออกเลยโองานคนเดียวเลยขาดพุทธเลยไหมวนได้ลายเต็มแล้วนี่จะว่าสองโลนึงประทูกันได้ไปปิ้งคืนได้ผู้เพิ่มประมาณสองโลแล้วสองโลอะหอดแล้วประมาณสองโล สองโลแล้วว่าโลไปแล้วเนาะเบึงนีงโลตอนโลแล้วประมาณโลโลว่าตรงนี้โลปลายโลปลายเลย,นอย,อยเนาะโลปลายโลปลายปูหินบ่บอนไหนมีปูหินอะไรเฮ็ดตรงนี้เอาเด้อเดี๋ยวบอนอื่นกันเลยนะโดยเอาปลาทูนี่แหละเนี่เสียบใช่ไหมปูแล้วปูแล้ว น้อน้อน้อไปแล้วบุคันั่งหักแล้ว่ะวเนาะไอ้คเป็นไย Kamisat ngam Kamisat ngam di Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì nó bỏ lỡ những video hấp dẫn

ใส่เลืกคนเนาะนอใส่เลืกหรือคุ่เรืันเนาะใ่เลือกเลกคู่หรนไล้วมันิ่เลยวะทันบเอ้อยอะไหเยอะมโอ้กือบเเยโอ้จริงเบื่อ น,น้ำตัวนี <S <S> ้คเอิ้นน้ำอย่างน้ำงางน้ำงายน้ำงางน้ำหงายเราอ่านมองงางน้ำงายสาขาของน้ำพราวนะบ่สาขาของแม่น้ำพราวน้ำงายง่ายกว่าอ่ะมีหงานไ่่หงายเลย Như ạ? mà nhớ lượng thôi oh. lại bao nhiêu ông mà nhớ lượng mày mà mày mà mày mày